สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับฟังประกาศกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาประกาศเกี่ยวกับวิธีการเช็คเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั่นเองครับเฉพาะเงินที่สามารถจะกดได้เท่านั้นนะครับถึงจะเช็คได้เพราะว่าเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นถ้าท่านอยากรู้ว่ามีเงินเหลือเงินตกค้างเท่าใดในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยทุกตู้ให้โทรตามนี้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับผมก่อนจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับมาดูวิธีการเช็คเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันเลยนะครับก็คืออันดับแรกก็คือให้โทรไปที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า ระบบรับแล้วก็ให้กดสาม ระบบรับก็ให้กดหนึ่งแล้วก็กดหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของท่านที่ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนก็คือ สิบสาม หลักหรือหมายเลขหน้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็คือ สิบหก หลักตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเสร็จแล้วก็กดหมายเลขรหัส เอ ที เอ็ม คู่บัตรหกหลักตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอันนั่นเองครับผมก็จะสามารถไปกดเป็นเงินสดออกมาได้เลยตามนี้นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยรู้และก็ไม่เคยทำมาก่อนก็ทำตามนี้กันเลยนะครับผมชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ช่วยกดและติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมไปกดดูกันนะครับพ่อแม่พี่น้องเงินสำหรับผู้สูงอายุได้คนละห้าร้อยบาทกันเลยนะครับผมรีบไปกดเอามาใช้จ่ายกันได้เลยนะครับสำหรับเงินผู้สูงวัยนั่นเองครับ